สวัสดีครับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับท่าไม้ตายทองคำนะครับวันนี้นะครับเอาจังหวะ 1,000 จุดมาฝากทุกคนอีกแล้วนะครับซึ่งในหลาย EP ที่ผ่านมาหลายท่านนะครับก็ได้เอาไปเทรดนะครับตามคลิปที่เราได้ให้ข้อมูลไปนะครับก็ inbox มาได้กำไรหลายพันจุดเลยครับที่อัปเดตมายินดีด้วยมากๆนะครับวันนี้มาเจออีกหนึ่งท่านะฮะท่านี้เนี่ยนะครับบอกเลยว่าทำไมกราฟยิ่งลงเราถึง follow sell ได้และยังได้กำไรมาอีก 1,000 จุดมาดูกันนะครับจังหวะนี้นะครับเราเข้าเทรดไปที่ราคา 3,300 นะครับตอนนี้ราคานะครับเทขายลงมาถึง 3,290 นะครับตรงนี้เห็นไหมฮะราวๆ 1,000 จุดเลยนะฮะแท่งนี้แท่งเดียวราคาเทขายลงมาแบบเต็มเหนียวเลยและเราได้จุดเข้านะครับแบบคมๆแบบนี้เลยเราได้เข้าเทรดด้วยเงื่อนไขอะไรและอะไรเป็นตัว confirm ทำให้เรายังเทรดหน้า sell อยู่มาฟังกันครับต้องบอกก่อนจังหวะนี้เนาะถ้าเห็นโครงสร้างเนี่ยนะครับราคาเริ่มเทขายแล้วก็มีการชะลอราคาเกิดขึ้นตรงนี้แล้วก็เทขายต่อซึ่งตรงนี้ทุกคนก็จะได้เห็นว่าเราได้กำไรตรงนี้ลงมาตรงจุดนี้ครับจะเป็นจุด confirm จะเป็นจุด confirm ที่ทำให้เราเนี่ยตัดสินใจที่จะเข้า sell มาดูกันว่าอะไรเป็นตัวทำให้เรามั่นใจหรือเป็นตัว confirm หลายคนเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนเท้าความกันเนาะถ้าเราเห็นตลาดเนี่ยเทขายลงมาลักษณะแบบเนี้ยเราอาจจะว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีการ rebound ขึ้นมาแล้วก็กลับขึ้นมานะครับอันนี้ก็ไม่ผิดนะฮะโอเคนะฮะก็มีโอกาสเกิดขึ้นแบบนั้นแต่ถ้าเราได้เข้าใจแท่งนี้เกิดขึ้นเนี่ยจะได้รู้ว่าตลาดยังมีแรงขายนะครับที่สามารถเทขายต่อได้จังหวะนี้เราก็ win ไปเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับกำไรของเราแน่นอนครับตอนนี้ตลาดเริ่มเทขายทุกคนน่าจะเห็นตรงนี้เริ่มเทขายเทขายเทขายแต่ตรงนี้จะเป็นจุดชะลอราคาทุกคนเห็นแท่งสีเขียวแท่งที่1ไหมครับเมื่อราคาเนี่ยมัน rebound กลับมาตรงเนี้ยเราก็จะเรียกตรงนี้ว่าเป็นแนวต้านถูกไหมถ้ากราฟจะขึ้นเนี่ยนะครับจากประสบการณ์ที่ผมเทรดมานะฮะกราฟเนี่ยนะครับแท่งถัดมาเนี่ยมันต้องเทขึ้นมาแบบนี้เป็นแท่งสีเขียวนะเทขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ย่อแล้วก็ไปโอเคลักษณะแบบเนี้ยแปลว่าหมดแรงขายคำว่าหมดแรงขายคืออะไรที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแรงขายแปลว่าหมดแรงขายและเกิดการ rebound นะครับหรือเกิดแรงซื้อที่ขึ้นมาเยอะจะทำให้เกิดการนะครับปรับฐานราคาหรือทำสมดุลของราคาขึ้นมา test แนวต้านอีกรอบหนึ่งนะฮะอันนี้คือลักษณะการที่เราจะสามารถเข้าเทรด buy ได้แต่ลักษณะแบบนี้สังเกตครับแท่งเขียวแท่งที่2ตรงนี้นะครับสร้างแนวต้านนะครับหรือโครงสร้างราคาที่มันต่ำลงเรื่อยๆและมีแท่ง confirm คือแท่งนี้พยายามที่จะทำให้อะไรครับปรับฐานราคาต่ำลงเรื่อยๆลักษณะแบบนี้แปลว่าราคาเนี่ยไม่ได้มีแรงซื้อราคายังคงมีแรงขายและจะทำฐานราคาที่มันต่ำลงแบบนี้นะครับเราจะทำการ follow sell ได้เลยเพราะอย่างที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าโซนของ SL เห็นไหมฮะ SL ของผมนะครับมันจะสั้นขึ้นเพราะว่าถ้าทะลุแนวต้านตรงนี้ไปได้เนี่ยนะครับราคาก็จะไม่ลงละเราก็ตั้ง SL นะครับอยู่ตรงนี้ก็คือยอมขาดทุนนะตรงนี้ทีนี้ gap ของ take profit เนี่ยนะครับให้เราวัดจากตัวนี้ลงมาวัดจากตรงนี้ลงมาว่ากี่จุดก็คือสามารถเอาตัวเนี้ยมาทาบตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนของ TP ของเราส่วนตัวเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าตลาดเนี่ยถูกเสมอเราจึงต้องมีความปลอดภัยในการตั้งเก็บถ้าโซนมันกว้างแบบเนี้ยผมจะแบ่งการเก็บ take profit เป็น3โซนสังเกตว่าการเก็บกำไรของผมเนี่ยจะมีทั้งหมด3ออเดอร์เห็นไหมครับว่าปริมาณการเก็บกำไรเนี่ยจะไม่ค่อยเท่ากันเห็นไหมนะฮะอันนี้เหมือน TP 1 TP 2 TP 3 ผมก็จะแบ่งโซนปลอดภัยไว้เลยเก็บ TP 1 TP 2 TP 3 แบบนี้ได้เลยครับราคาก็เทขายแบบนี้ได้เลยเห็นไหมโซนตรงเนี้ยเห็นปะโซน TP ตรงเนี้ยจากตรงเนี้ยลงมากับตรงเนี้ยจะปริมาณคล้ายๆ หรือประมาณเกือบเท่ากันนะฮะนี่คือโซนของ Take Profit อันนี้คือโซนของ SL ของเรานะครับแล้วก็สังเกตเนาะตัว confirm จุดเข้าราคาจะปรับฐานต่ำลง เหมือนที่บอกไปครับ ถ้าราคาเนี่ยไม่ทำการปรับฐานสูงขึ้น แปลว่ายังไม่มีแรงซื้อ ถ้ายังไม่มีแรงซื้อเราไปรีบช้อนจะทำให้เราโดนลากลงมากิน SL แบบนี้นั่นเองนะครับใครเคยเห็นแบบว่าเฮ้ยกราฟลงมาเยอะแล้วเราช้อนดีกว่านะฮะบางครั้งมันก็มีการกลับไปใช่ไหมบางครั้งให้เราช้อนปุ๊บเทกลับไปแบบนี้เลยนะครับก็มีเช่นกันนะครับแต่ลักษณะแบบเนี้ยราคาต้องยกฐานสูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ค่อยจะมีความชัวร์ว่าตลาดกำลังจะผลักดันราคาให้กลับไปทำสมดุล แต่ถ้าราคาปรับฐานต่ำลง แปลว่าตอนเนี้ยแรงขายกำลังเยอะอยู่ อันนี้คือชุดความรู้นะครับในการเทรดกำไร 1,000 จุด วันนี้คุณก็สามารถทำกำไรเป็น 1,000 จุดได้ และสามารถทนฟ้าแบบนี้ได้ถ้าคุณเทรดเป็น step วิเคราะห์เป็น step แบบนี้ ใครที่หาท่าไม้ตายอยู่ หาจังหวะเข้าเทรดคมๆอยู่ ลองไปปรับใช้ดูนะครับ คุณจะเป็นหนึ่งคนที่เทรดทองคำได้คมขึ้น เก็บกำไรได้เยอะขึ้นครับ และผมจะนำเนื้อหาเทคนิคดีๆนะครับมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังทุกเทคนิคที่มาแชร์ผมเทรดจริง และได้กำไรจริงครับ เจอกันใน EP ต่อไปครับ EP นี้สวัสดีครับ